ใจเย็นๆครับบ่อแสนก็ขึ้นไปรอนานเขาคงเหนื่อยครับลงมาเพื่อจะมาเทียบเชิญทีมงานจากเกาะปันหยีครับเกาะปันหยีท่านนายกดำรงสิงโตลงคุมเองเลยครับพาเพื่อนลงมาคนเพื่อนบอกเดี๋ยวรอเดี๋ยวยาสูบเก็บก่อนเดี๋ยวยาสูบเปียกเดี๋ยวว่า ไปคู่นี้ก็ร้องกัน เรือบ้านเดียวกัน เรือแต่บ่อแสน ไอ้ลำฝั่งโน้นน่ะเรือสำหรับพายประเภท20พายจะชิงที่3ที่4วันพรุ่งนี้ส่วนลำในใส่เสื้อสีชมพูเป็นทีมผู้นำท้องที่และท้องถิ่นท้องที่ก็คืออบตครับท้องถิ่นก็คืออบตท้องที่ก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน จะจุดให้เปลืองประทัดทำไมเขาไม่ได้แข่ง เขาพายร้องเขาพายร้อง นายกลงเรือหลายท้องเลิกเลย เอาเร็ว คู่นี้ก็ร้องกันระหว่างทีมบ่อแสนด้วยกัน ฝั่งนู้นก็บ่อแสนฝั่งนี้ก็บ่อแสนแต่ฝั่งนู้นน่ะฝีพายที่ไปชิงระดับนู้นนะครับแต่สำหรับใส่เสื้อสีชมพูนั้นฝีพายผู้นำท้องที่และท้องถิ่น โอ้โห เอา ต่อไปนี้บ่อแสนมาเทียบเชิญถึงหน้าบ้านแล้ว เรียกหน่อยเรียกหน่อยบ่อแสนเรียกเกาะปันหยีไปหน่อยบอกไปเถอะ เรียกเลยเรียกเลยบ่อแสน ถอยหลังถอยหลังถอยหลังกลับลำกลับลำกลับลำเดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกับเกาะปันหยี ครับพี่น้องชาวเกาะปันหยีครับ ยังไงก็อย่าว่าทีมผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเกาะปันหยีนะครับ